โฮงยาค่ายกวิละจัดชุดทีมครูกรอในการดำเนินการอบรมและให้ความรู้ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยฟื้นคืนชีพ CPR เพื่อเพิ่มทักษะความชำนาญและขีดความสามารถในการช่วยเหลือตัวเก่าและเพื่อนร่วมงาน หากเกิดเหตุระหว่างปฏิบัติหน้าที่ ที่หน่วยเฉพาะกิจชายานุภาพอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่โฮงยาค่ายกวิละได้จัดชุดทีมครูกอในการอบรมและให้ความรู้การจัดปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยฟื้นคืนชีพกับว่า CPR การปฐมพยาบาลภาวะทางเดินหายใจอุดตันและการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจชายานุภาพจำนวน สี่สิบ นาย เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะความชำนาญและขีดความสามารถในการช่วยเหลือตัวเก่าและเพื่อนร่วมงานหากเกิดเหตุระหว่างปฏิบัติหน้าที่ก็จะสามารถช่วยปฐมพยาบาลได้เบื้องต้นและยังช่วยเหลือประชาชนในสถานวิกฤตต่างๆที่สำคัญก็คือปลอดภัยแล้วก็โวย ซึ่งโฮงยาค่ายกวิละได้จัดชุดทีมครูกอในการดำเนินการอบรมให้ความรู้สาธิตการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ป่วยเจ็บก่อนจะมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยส่งสถานพยาบาลการสอนและทบทวนความรู้การช่วยชีวิตพื้นฐานทบทวนวิธีการนะครับการใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติการปฐมพยาบาลภาวะทางเดินหายใจอุดตันและการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพื่อจะให้กำลังพลหน่วยเฉพาะกิจชายานุภาพนี้ได้รับความรู้มีความชำนาญในการช่วยเหลือตัวเก่าและเพื่อนร่วมงานหากเกิดเหตุระหว่างปฏิบัติหน้าที่ก็จะสามารถช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้และสามารถช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุได้แต่และเข้าช่วยเหลือได้ทันทีและลดอัตราการสูญเสียจากอุบัติเหตุมากขึ้นเพราะจะทำให้ผู้บาดเจ็บได้รับการรักษาพยาบาลได้ไวที่สุดถูกต้องที่สุดเป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้บาดเจ็บชีวิตรอดปฏิบัติงานตามภารกิจอนุรักษ์กำลังรบของเหล่าทหารแพทย์อย่างเต็มกำลังความสามารถ